เอ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เฮากับสิมากิน
มาเด้อครับ เขาเอิ้นหยังกันลูก
หมูกระทะจ้ะ
เอาหมูกระทะเด้อครับ อบอุ่นขาดผู้หนึ่ง ขาดลูกสาวข้าหลานอยู่ นี่แต่หลาน มีหลานสาว มาเด้อพี่น้อง มาเด้อนะบ่าว มาเด้อนะสาว
เนี่ย กินหมูกระทะ
มาไปเปิ้ลเปิ้ล
หูมันไหม หันหู
มาเด้อลี่ มานาสา นาเซกพยีดี <laughs> สาวผ้า สาวแจ้ รถอยู่ร้อยเอ็ดสารคามมาเด้อพี่น้องเลย ด้วยกันด้วยกัน ใช้ละอันที่ตัวเฮ็ดแบบนี้เลย
อะไร
อันนี้พ่อคิดผิดเลย มาเด้อครับนี่ โอ้โห อาหารเกิดพี่น้องเลย มันก็เป็นมั่วๆว่ะหรือตาพอมั่วเองวะ
นัวเนาะ
เบิ่งลูกครับ กินฮ้อนๆพี่น้อง กินต้าน โรคภัย ครอบครัวเจ้าของบ่ได้ไปกินนอกทั้งนอกอย่างไปกินเขากินอยู่ร้านมันกินอยู่เฮือนนั่นบ่เป็นหยังหรอกครับ มามามา
มากินนำกันเด้อจ้า
เอาเอิ้นน่ะกุ้งนั่นเนี่ย
โอ้ แม่
เอายายหมอง
โอ้ย
ยายหมอง มาพี่น้อง มันเป็นเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์เด้แต่แก้วบ่กินแนวหรอกแนวแอลกอฮอล์ นี่ครับ ขวดนี้ยังกับบ่ฮู้จัก
เป๊ปซี่
น้ำอัดลม บ่บอกยี่ห้อละบ่ได้ค่าสปอนเซอร์
เอาก็บอกเลย ใช่ไหม มีแซลมอนด้วยนี่ แซลมอน อ๋อมันก็ยัง
โอ้ต้มก็มีบาด
ต้มอะไรแซ่บ แซลมอน แซลมอน
มาได้พี่น้องเอ้ย พี่น้องทางอัน FC ทางสปป.ลาว
เอาไปทางแม่ทางหาไปแม่
ทั่วโลก มาได้ครับ
แม่กินแซลมอนปะ กินปะ
ทางอเมริกาทางญี่ปุ่น ทั้งอิตาลีเยอรมัน
สวีเดน
สวีเดน ตุรกีสวีเดน ปาวันชาแนล นายพ้นดูเลย คนกรีดยาง คนเดินดินกรีดยางพารา มาเด้อเจฟ้ามุกดาหาร สาวลิลลี่คนงามคนผู้ให้ <laughs> คนงามก็ว่าเจ้าของผู้ให้ ตะแก้วคนผู้ให้ก็ว่าเจ้าของคนรอ
เนี่ยระวังเนี่ย
อืมเอาใส่โหลดลูก
แซลมอนสุกแล้ว
มาเด้อลูกหลานทั้งอันสปป.ลาวกันเลย
บอก
เอา
โอ้เต็ม
ตรงนี้เอาสวยตรงนี้
ไม่กลับเลย เฮ้ย ชิมแซ่บนะ
แม็กวิไล แม็กพูนดวนมัน กล้วยคนเดิม
ไม่หอนดีป่ะ อ่อนนะบักโมแม่
กินที่หลัง กินกินก่อน
แม่ก็บอกกิน
มาเด็ดเตย
แม่มา ถ้าเป็นมากิน
สาวผู้ไทยจ้า สาวผู้ไทยยายเตยจ้า แม่แม่มธาตุพนม บาเบียธาตุพนม มีได้แม็กเป็นไงล่ะครับ
เพราะว่ายังไม่ อย่ามาลง โอ้ยเอ้าก็เต็มแก้วอยู่จ้ะ
เอาลูกกับ คิดยังมันบอก
โอ้ยหลอดกับภาพอยู่สะพอนนั่นหนู
ข้าวเดียวเนาะ
สมกับน้ำอารมณ์ แบบสี่
เราบ่ไล่ไกลทินสปป.ลาว
เอามันก็เป็น
เมตาสปป.ลาว
ต่อขึ้นเสีย ผสมกัน
ปลาออม ออมออนทัว สปป.ลาว
โอ้โหไง
มาดาบ่าวอยู่ร้อยเอ็ด
ปลาหมึกค่ะ
สาวอยู่ร้อยเอ็ด
ปลาหมึก เอา แม่เอาพวกนั้นมา
มา มา ทานเรื่องฤทธิ์ เรื่องฤทธิ์เรื่องสิมา <laughs> ทหารพรานนำกันเป็น มาเด้อพ่อใหญ่คำบอล
แม่นี่เด้น้ำ
คำบอลชำนาญ มา มา เอาหน้านนท์นาวินนี่ล่ะ
เอาลืมละ
ขอบคุณเด้อพี่น้อง เรื่องข่าวๆ <laughs> มืนตากว้างบ่ได้ <laughs> ควันหลาย <laughs> อยู่ดีมีแฮงอยู่ดอกครับ ยังมีชีวิตอยู่อยู่ครับ ปาเกต มาเด้อปาเกต ป้าจินดาพรคนงาม ที่ไล่มานี่มีแต่เอฟซีเจ้าของ ผู้มันมาใหม่ก็จำบ่ได้หลาย
ไปเลย
นี่ของสามมื้อผมไปเล่นนำดอกครับ มาเด้อพี่น้องบ้านดอนทอง เบิ่งเจ้าของบุญ <laughs> ครับ ขอบคุณครับ เท่านั้นล่ะครับพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ บ๊ายบายแน่ ลูกๆ บ๊ายบายเพิ่นแน่ลูกเอ้ย
บาย
เอาแม่บ้านบ๊ายบายแน่ แม่บ้านก็ดี ครับ ขอบคุณครับ